ขับไปเร็ว
แต่กูได้กินแกงเห็ดเผิ่งเนาะ
เออไปหาเห็ดว่า อันนี้เรามาบ้านเจ๊อ่อนนะคะมองไม่ค่อยเห็นแล้วไปแล้ว
อ๋อ ถึงแล้วไง
เป็นแต่อยู่นี่นะ
อ่ะสักไหน
มาค่ะ วันนี้นะคะ
มายืนเรียงกัน
เรามาเที่ยวบ้านเจออนนะคะ บ้านสวนพี่ออนนะคะ ปราจีนบุรี อำเภอ ประจันตคามอุ้ยมาเด้อพี่น้อง มาเบิงมาพาส้มสวน อันนี้คือต้นอะไรคะ อันนี้คือต้นอะไรคะ
ขอสักคลิปได้ไหมอ่ะก้อย
มองทีเอาเดี๋ยว
อันนี้ต้นอะไรคะ
มะยงชิดไง
อ๋อ
นี่ละมะยงชิด
นี่แหละค่ะ ต้นที่เรารับประทานกันแต่ว่ามาไม่ถึงยามนะคะ
มายังไม่มีลูกค่ะ
เราต้องมาแบบว่า
อันนั้นเงาะเอาก้อย
ไหน
ไหน
นั่นเงาะ ยังไม่ได้ตกแต่งเลิกกิ่งตายเยอะ
เงาะ
จ้ามังคุด อันนั้นมะม่วงแก้วเพิ่งสิตัดยอด
ใครอ่ะ
สวยแล้วค่ะ วันนี้มาชมสวน วันนี้ มาที่สวนคุณออนนะคะ คุณโรสก็มา คุณจอยก็มา คุณเนทก็มา
อันนี้เอาบุญเฮียนเหรอคะ ขึงไว้ซื่อ
เขตสวน
ๆขึงไว้
ว่าวทำไม
เอา
ว่าวทำไมเจ้าของสวน
ไก่ไก่ด้วยนี่
เออ
ไก่กับผ้ามาดูมะยงชิดละจ้า
อันนี้เป็น
ที่ออกประมาณปลายเดือนพฤศจิกา
คืออันนี้
แจก็ประมาณกุมภามีนา เปิดดูคนมาเปิด
สวัสดีทุกคน
แค่ตรงนั้นเองนะ ตรงไอ้ถอเขียวใหญ่ๆนะ
เรามาเที่ยวสวนบ้านยายออน
มันก็สิมา
ปียา
พี่ฮอนบางงอน
นี่ไปเดินหันหน้ามาเนี่ย
เมาคี
รั้วมันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งคลองฝั่งนู้น
อันนี้เป็นคลองเหรอ
ขุดล้อมรอบสวนนะเนี่ยน้ำมันต้องมิดเต็มนี่แล้วไงแต่ปีนี้ไม่มีน้ำ
ปีนี้ปล่อยน้ำมันแรงของแท้
ใช่แรงของคือ
ไปโดดลงเล่นน้
นู่นมันชอบไปกุดหน่อไม้ในป่านู่น โลกๆนู่น
เราจะมาดูปลากันนะคะ
ยายอันนี้มันแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
จ้า
อุ้ยปื้ดมันกระโดดเลย
ำให้พี่รีบให้
ว้าว
อุ้ยมันกระโดดเลยอะ
นี่คือปลาอะไรนะคะ
เออไม่ใช่หันหน้าไปหาจอยหน่อย
แล้วเราจะกินมันยังไง
พอแล้วเร็วหันหน้า
อุ้ย
แบบนั่งแบบ
ทับทิมเหรอ
จ้า
ใช่
มีทับทิมมีปลา
เห็นทับทิม ทำไมเดินแรงจังตกใจ
เอาเหรอ ที่ไหนเขาดู
หูนั่นทับทิมทับทิม
โซโตโซโตนะลูก
เอา มีแขกมา มีแขกมา
โชว์แน่
ถ่ายตอน
นั่น
เลี้ยงว่าท่านไหนนี่
หนึ่งสอง ไอ้พวกตัวใหญ่ๆคือบ่มาสงสัยมันยาน
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สวนเรานะคะ สวนนี้ในอนาคตเพราะว่า คนเจ้าของสวนเขาไม่มีลูกค่ะเราจะเอาลูกเรามาเป็นลูกบุญธรรม
ที่ดินก็ประมาณ
22ไร่ค่ะ มันจะไปไหนเสียคะคุณคิดว่ามันจะไปไหนเสีย22ไร่ค่ะ
น่ามาอยู่มากเลยนะคะ เราจะมาเที่ยวก็ได้นะคะ อยู่ปาจีนนะคะ ปาจีน เจ้าของสวนไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ เราเดินวนก่อน อันนี้เราจะอย่าไปบอกใครนะคะ เราจะไปขโมยหน่อไม้ค่ะ เราจะไปขโมยหน่อไม้เขาค่ะ เดินตามไปเลยค่ะ อันนี้เดินตามคุณแนทไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ
คุณโรสอยู่ข้างหน้าค่ะ คุณโรสอันนั้นคุณออนอยู่นู้น เราจะไปขโมยหน่อไม้เขา
คุณออนนั้นไม่ใช่เจ้าของสวนนะคะ คือคนดูแลสวนที่เรา
ฝนฝนเพิ่งตกเสร็จ พี่น้องเห็นบ่นี่หน่อไม้ เห็นบ่งามค่ะงามเนี่ย ห้องแห้งไรฝนสิตกขาสิห้ำ
เต็มเลยว่ะ
อย่าปากเด้อคนมาลักหน่อไม้เด้อนี่เด้อ
เจ้าของ
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งเจ้าของมันสิได้ยิน
เจ้าของคนจะได้ยินอย่าปากแห้ง
เออป้าทากลก็ยังงามเลย พวกกันพูดน่ะ
แห้งเลยนั่งแท่งแถบเดี๋ยวทาเทแล้วเว้ย
สองสาม
ไป ไป
เร็ว สิได้เป็นลูกไผ่เพิ่นมานี่เร็ว น้ำคูลงเลย
ยืนน่ะนั่งยืนแล้วก็ปักเอาเลย
เอาไว้บ่
มันขาดแล้วจะเอาไม้ยังอะแทงออกมาโลด เออเอากดเข้าไป
ระวังหน่อไม้กับคนใครจะตายก่อนกัน
ดำซะแห้งเลยมาโชว์
เอา
ได้แค่นี้
ต้องเฮ็ดท่าแบบเห็นยาก
ไม่จำเป็นต้องรักมาก ขอแค่รักนานๆให้เธอเป็นสโนไวท์และฉันก็เป็นนายพรานแสดงความรักกันแบบง่ายๆจูบแก้มเบาๆเลยผมวางให้เธอ